สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตการคัดคลองเลื่อยนะครับ อธิบายแบบให้ละเอียดนะครับ แล้วก็พร้อมกับการ คัดคลองให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้ก็สำหรับนะครับ พี่น้องที่ฝึกเริ่มหัดนะครับ พี่น้องมือใหม่นะครับ ผมกำลังจะหัด คัดคลองเลื่อยนะครับ ผมยังอาจจะยังไม่เข้าใจใน ขั้นตอนนะครับ ว่าวิธีการคัด คัด อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกพี่น้องก่อนเลยนะครับว่า วิธีที่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ มันไม่ใช่เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ผมมันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละช่างนะครับ ผมเพราะว่าใบเลื่อยนะฮะเขาก็มีอายุการใช้งานของเขานะครับ ก็คืออันนี้เอาต้องบอกว่า เอาโดยประมาณที่ผมเคย ใช้งานมากันแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ค่าเกณฑ์มาตรฐานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผม ก็นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ยังอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า ต้องคัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามผมนะครับ ว่าใบเลื่อยมีทั้งหมดกี่ฟันนะครับ ผมก็ไม่เคยนับสักทีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ผมจะคัดอยู่ที่ประมาณสัก ให้พี่น้องดูไม้นี่นะฮะอันนี้คือไม้ที่ผมตัดไว้นะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ20ฟัน มาของใบเลื่อยนะครับ โอเคครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กันเลยนะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ก็ให้พี่น้องดูตรงข้อต่อให้เราเริ่มคัดจากข้อต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผม เวลาคัดนะฮะ เราก็จะเริ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มัน ผมมองผ่านกล้องมันไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะฮะ ก็นะครับ เดี๋ยวจะให้ เวลาคัดนะครับ ให้พี่น้อง นะครับ คัด อย่าไปใกล้คลองมากนะครับ ให้เราเริ่มก่อนถึงคลองสัก 4-5 ฟันนะครับ 4-5 ฟันไปเรื่อยนะครับตรงนี้นะครับ ห่างจาก คลองมาสัก 4-5 ฟันไปเรื่อยนะครับ ผม โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มคัด อันแรกก่อนเลยครับ นี่ก็เป็นตัวที่ เรียกตัวปากจิ้งจกนะครับ ผม แล้วก็บีบลงไปครับ ส่วนตัวคัดคลองตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวตั้งตัวนี้นะฮะ ให้ พี่น้องเนี่ยนะครับ ลอง บีบดูก่อนนะครับ ว่าแล้วก็ลองเล็งดูว่ามันเยอะเกินไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไป ทำเองดูได้นะครับโอเคครับเราคัดหลังจากที่เราคัดตรงคลองแรกแล้วนะครับ ผม แล้วก็วัดต่อไปเลยฮะ อันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสัก20ฟันนะครับ20ฟันผมก็จะคัด แตะที่ปลายนี้แล้วก็ นะครับ คัดต่อเลย ครับก็ทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับหลังจากที่เราคัดตรงนี้แล้วก็วัดต่อไปนะครับผม วัดต่ออีก นะครับ ผมมองผ่านกล้องนะครับ มันก็เลยอาจจะ ดูทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม ก็ต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับว่าที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ถูกที่สุดนะครับ ก็คือว่าแล้วแต่ พี่น้องที่ใช้อยู่นะครับ ว่าอันไหนใช้แล้วมันที่มัน สมดุลที่สุดนะครับ อย่างที่ผมใช้ผมก็ใช้ตัวนี้ผมคิดว่ามันโอเคนะครับ ประมาณ20ฟันคัดทีนึงนะครับ ไม่ถี่แล้วก็ไม่ห่างจนเกินไปนะครับผม นะครับ เวลาคัดก็ค่อยๆตั้งอย่าให้คัดแบบ คองเนี่ยออกเยอะเกินนะครับค่อยๆบีบลงไป นะครับ ทีละครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเคครับก็วัดไปเรื่อยๆนะครับจนมันครบรอบนะครับ จนถึงตัว ข้อต่อที่เราเริ่มต้นนะครับผม ก็ให้พี่น้องนะครับคัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะถึงข้อต่อของใบเลื่อยนะครับ ก็มันก็ไม่ได้เป็นเรื่อง ยากอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจเฉยๆนะครับผมอันนี้ก็สำหรับผู้ที่เป็นแล้วก็นะครับก็ ผ่านได้นะครับผมอันนี้ผม แนะนำสำหรับพี่น้องที่นะครับเขายังไม่เข้าใจนะครับเพิ่งเริ่มหัดทำนะฮะ สำหรับใครที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ก็ทำอย่างนี้นะฮะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนมัน ครบรอบนะครับ โอเคครับก็หลังจาก ที่มันครบรอบนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่ให้พี่น้องดูนานๆนะฮะเดี๋ยวผมจะหลังจากที่เราคัดครบแล้วนะครับโอเค สมมุติว่ามาตรงที่ข้อต่อ สมมุติครบรอบแล้วนะครับ ผมเราก็บิดไปเรื่อยกลับเลยครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคก็หลังจากที่เราบิดไปเรื่อยกลับมาแล้วนะครับ ผมก็ให้เรานะฮะ แบ่งไอ้คัดคลองต่อจากที่เรา ครึ่งแบ่งครึ่งกันนะฮะกะเอานะครับ ผมมัน ไม่ต้องไปนับถึงขั้นว่า10ฟันพอดีเป๊ะอะไรนะครับ ก็คือเหมือนว่าเรา พลิกบิดไปเรื่อยกลับมานี่แล้วก็ คัดระหว่างกลางตรงที่เรา คัดไว้นะฮะ มันจะมีรอยคัดอยู่นะครับ โอเคครับอันนี้คือ2จุดนี้ ไม่รู้กล้องเห็นไหมมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ นี่ฮะอันนี้คือคลองที่เราคัดไว้นะฮะ แล้วเราก็แบ่งระหว่างกลางเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ พี่น้องแบ่ง วัดแล้วก็แบ่งครึ่งกลาง ตรงที่ เราคัดไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ ผมแบ่งไปเรื่อยๆจนมัน ครบรอบนะครับ จนมาถึง เจ้าตัวข้อต่อนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผม วิธีการคัดของเลื่อยนะฮะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผมก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับผม นะครับ ก็อันนี้ก็คือให้เราหาไม้อย่างนี้นะครับ ให้เรานับฟันเลื่อยไปก่อนนะครับ ผมสัก ประมาณ20ฟันนะครับ แล้วเราก็คัดไปก่อนคัดไป20ฟันนะครับ หลังจากที่เราคัดครบรอบแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาพลิกไปเรื่อยครับกลับด้านมาคัด ระหว่างกลางนะครับ ผมประมาณว่า พอแบ่งครึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ20ฟันนะครับ เวลาแบ่งครึ่งก็คือให้เราคัดไปก่อนนะครับ อย่างเงี้ยทาบไปจนรอบเลยนะครับ จนถึงข้อต่อแล้วก็ บิดไปเรื่อยนะครับ บิดไปเรื่อยกลับด้านมานะครับ ผมบิดไปเรื่อยอย่างเงี้ยฮะกลับด้านมาแล้วก็ มาคัดแบ่งครึ่งระหว่างกลาง ของใบเลื่อยนะครับ โอเค แล้วก็มาคัดแบ่งครึ่งเลย สมมุติว่าอันนี้ อยู่นี่นะฮะแล้วเราก็มากะกลางๆ แล้วก็คัดลงไป โอเคครับก็นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็หวังว่าคงจะ ได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยแล้วกันนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ